สวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่2สิงหา65นะครับ ยังอยู่ช่วงต้นหน้าฝนอยู่เลยครับฝนจะตกแทบทุกวันเลยช่วงนี้นะครับก็ระวังเรื่องสุขภาพนะครับ อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับโควิด -19 อาจจะเป็นเรื่องไข้หวัดใหญ่ผมก็ฉีดยากันไข้หวัดใหญ่นะครับเพราะว่าคุณหมอท่านบอกว่าทางแพทย์ทหารเนี่ยท่านบอกว่า ฉีดกันไว้อายุเยอะๆแล้วก็มีภาวะไตนิดๆเดี๋ยวเวลาเป็น ไข้หวัดใหญ่เนี่ย ไตก็จะทำงานหนักนะครับ วันนี้แต่งตัวหล่อหน่อยพอดีจะไปพบแพทย์ทหารนะครับก็เป็นทหารเก่าแล้วก็ early ออกมาได้10กว่าปีครับเป็น ไปทำงานในด้านนิติกรที่ปรึกษากฎหมายนะครับเป็นผู้ช่วยที่ปรึกษาของประธานบริษัทซึ่งมีอยู่หลายบริษัทเนี่ยผมก็ทำหน้าที่ ลักษณะของเป็นความรู้พื้นฐานในการประสานงานด้านกฎหมายพื้นฐานถ้าหนักๆเข้าเนี่ยก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญกฎหมายทางด้านนั้นๆนะครับและเป็นตัวแทนตั้งแต่ งานแสดงความยินดีกับหน่วยราชการซึ่งเราไปติดต่อนะครับซึ่งบางท่านได้รับตำแหน่งใหม่ก็ไปแสดงความยินดีงานฌาปนกิจศพก็ไปจัดกระเช้าจัดลีดจัดอะไรเนี่ยเป็นตัวแทนบริษัทหมดเลยครับทำหน้าที่นะครับผู้บริหารบริษัทเนี่ยเรียกคุยทุกอาทิตย์นะครับบางทีก็เรียกเข้าไปคุยให้ไปทำนู่นทำนี่นะครับจะต้องมีความรู้แบบหลากหลายมากนะครับ ผมว่าเป็นทหารก็มีความรู้แต่ความรู้ทางด้านพื้นฐานทางทหารวันนี้ก็เลยเอานำบทความของผู้บัญชาเก่าของผมนะตอนนั้นท่านเป็น พันเอกอยู่นะครับเป็นหัวหน้ากองผมแต่ตอนนี้ท่านเป็นพลเอกแล้วท่านพลเอกเฉลิมคูหาวิชานันท์นะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมท่านเขียนบทความของ นิติวารสารหลักเมืองของกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับท่านเขียนมาเรื่อยตั้งแต่ผม เป็นผู้ใต้บัญชาแล้ว10 กว่าปีนะครับตอนนี้ท่านก็ยังเขียนอยู่ไปเจอท่านก็เลย นำบทความของท่านท่านบอกว่าอนุญาตให้นำบทความมาพูดได้ผมทำบทความท่านเป็น ครั้งนี้เป็นตอนที่3ครั้งที่1ครั้งที่2ก็เข้าไปดูในเพจของสรุปบันทึกเหตุการณ์สำคัญของผมได้เลยนะครับ เป็นบทความที่เน้นในเรื่องของ METAVERSE นะครับคือบทความนี้ชื่อว่า3 New สิ่งที่คนไทยควรรู้เพื่อความอยู่รอดและความสำเร็จในชีวิตยุคหลังโควิด -19 นะครับท่ามกลางการกำเนิดใหม่ กำเนิดขึ้นใหม่ของโลก ใหม่ แห่งดินแดน METAVERSE นะครับ เดี๋ยวผมจะย่อๆบทความสรุปย่อๆนะครับใจความสำคัญแต่ข้อความสำคัญเนี่ยก็ยังคงไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะขาด เรื่องของสาระสำคัญของบทความนะครับ ท่านบอกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงหลายท่านมีความเห็นตรงกันว่าปัจจุบันโลกเราเนี่ยกำลังเดินเข้าสู่ในยุคเศรษฐกิจที่ตกต่ำครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เกิดขึ้นมาแล้วเมื่อประมาณ100 ปีที่แล้วนี่คือเมื่อช่วงทศวรรษที่ 1930 นะครับ คงไม่อาจจะคาดการณ์อนาคตเบื้องหน้าได้ว่าจะเป็นอย่างไรสถานการณ์จะเป็นไปตามที่หลายท่านมีความเห็นหรือไม่ สิ่งทุกคนทำได้ก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมครับคือเศรษฐกิจโลกเนี่ย เขาบอก100 ปีนะครับมันจะเกิดขึ้นครั้งผมจำไม่ได้ว่าเกิดที่อเมริกา100 ปีเขาเรียกอะไรไครซิสเนี่ยแหละแต่ที่จำได้แม่นก็มือใกล้ๆนะครับเพราะว่าเคยไปลงทุนในหุ้นอยู่ประมาณ100,000ครับเป็นลักษณะของการลงทุนที่ ระมัดระวังอย่างมากเพราะว่าผมได้ไปอ่านหนังสือของดร.นิเวศครับ เบนจามินเกแฮมเนี่ยครับคือพอไปอ่านแล้วเรารู้ว่าเขา อย่างเบนจามินเกแฮมนะครับเขาก็จะลงทุนที่ ในหุ้นที่มีคุณค่านะครับแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุน อย่างมากเลยนะครับ แล้วจะมีอีกหลายท่านเป็นนักลงทุนที่เป็นลูกศิษย์ของเบนจามินเกแฮมนะครับ แล้วก็มีใครอีกหลายท่านเดี๋ยวขออนุญาตไม่เอ่ยนามคือจะบอกว่าการลงทุนในช่วงเศรษฐกิจที่มัน ทรุดหนักเนี่ยเขาถือว่าเป็นโอกาสนะครับแล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นร่ำรวยเศรษฐีเป็นหลายท่านในช่วงนั้นๆนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เศรษฐกิจย่ำแย่เขาจะรอจังหวะในช่วงนั้นนะครับผมก็ระมัดระวังนะครับพอดูมันขึ้นเหมือนสูงผมถอนออกมาหมดตอนนี้ถอนออกมาหมดประมาณ5ปีนะครับคือช่วงนั้นจะเป็นเศรษฐกิจก็เช่นเรื่องของ Hamburger Crisis นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องยุโรป Crisis ก็มีปี51ปี53ก่อนนั้นก็ปี40นะครับก็คือต้มยำกุ้งนะครับมันมีมาเรื่อย ระดับ เศรษฐกิจที่ตกต่ำแบบระดับไม่มากพอเนี่ยประมาณ10ปีครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ศึกษาไว้ก็ดีนะครับ อันนี้มาต่อด้วยบทความ ของท่านเลยครับที่บอกว่าเราจะเตรียมพร้อมในสถานการณ์ในทุกรูปแบบหรือจะทำความรู้จักตัวเองให้ถ่องแท้ค้นหาตัวเองให้พบว่าแท้จริงแล้วเนี่ยต้องการอะไรจริงๆในชีวิต และใช้สติปัญญาและนำไปสู่สิ่งที่ต้องการท่ามกลาง วิกฤตและโอกาสที่ กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน และจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยการเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นการเรียนรู้สิ่งต่างๆที่พบเห็นเนี่ยนะครับเป็นการเรียนรู้ ผู้คนที่ได้พบเจอรอบๆตัวเราด้วยความเข้าใจมีสตินะครับเพื่อใช้ประโยชน์ นะครับ อันนี้ ประมาณ วรรคอีกวรรคนึงเลยนะครับ ในบทความ สองตอนที่แล้วเนี่ยท่านกล่าวไว้ว่านะครับสิ่งที่คนไทยควรรู้เนี่ยเพื่อความอยู่รอดและความสำเร็จในชีวิตยุคหลังโควิด -19 ท่ามกลางการ กำเนิดขึ้นของโลกใหม่บน METAVERSE นั้นเนี่ย มีอยู่นะครับ มากมายหลายสิ่งนับตั้งแต่ หลักสำคัญหรือสิ่งใหม่เช่น new ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับยิ่งมีผลกระทบมีนัยสำคัญต่อสังคมไทยซึ่งมีอยู่3 new นะครับสิ่งแรกเนี่ยที่ท่านกล่าวไว้ก็คือ New Normal เป็นผลมาจากการระบาดของโควิด -19 เนี่ยทำให้ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบวิถีชีวิต การดำเนินชีวิตแบบใหม่นะฮะซึ่งปัจจุบันประชาชนเนี่ยปรับตัวนะครับกลายเป็นความปกติใหม่ที่เกิดขึ้นก็ที่เรียกว่า New Normal เนี่ยนะครับ ทีนี้ ไอ้ผลกระทบเนี่ย ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยครับเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วฉับพลันเลยนะครับโดยเฉพาะเทคโนโลยีดิจิตอลที่เราจะต้องเรียนรู้การปรับตัวให้อยู่รอดและเพื่อความเจริญชีวิตเนี่ยนะครับเราต้องรู้เท่าทันนะครับรู้เท่าทันในเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยแล้วฝึกฝนตนเองให้มีทักษะในเรื่องของดิจิตอลเนี่ยพื้นฐาน3ทักษะที่จำเป็น สำหรับการดำรงอยู่ร่วมกัน กับคนอื่นๆในโลกดิจิตอลเนี่ย และเท่าทันอย่างปลอดภัยเนี่ยสำหรับบทความที่3เนี่ยจะกล่าว ถึง สิ่งที่2ที่คนไทยควรรู้เพื่อความอยู่รอดและความสำเร็จใน ยุคหลังโควิดนะครับ บทความที่ ตอนที่3นี้จะ กล่าวว่าอย่างนี้ครับเป็นเรื่องของ New Media นะครับ New Media คือสื่อใหม่เนี่ยนะครับ คือนับตั้งแต่ อดีตเนี่ยนะครับคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยล้วนแต่เป็นผู้ที่รู้จัก ตนเองรู้ว่าตนเองต้องการอะไรอย่างแท้จริงนะครับ รู้จักการเรียนรู้ที่จะพัฒนาตนเองให้มีความรู้และมีทักษะในการนำความรู้เนี่ยไปใช้ นะครับแล้วก็เข้าใจวิธีการที่จะนำตนเองไปสู่จุด ที่สามารถใช้จุดแข็งของตนเองอย่างมีศักยภาพนะครับมีศักยภาพที่สำคัญที่จะต้องประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นผู้ที่รู้ว่าน้อยคนนักที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ด้วยคนเดียวเป็นผู้ที่รู้ว่าการทำงานร่วม กับคนอื่นเนี่ยเป็นความร่วมมือร่วมใจและ มีความไว้เนื้อเชื่อใจนั้นเนี่ยเป็น เรื่องสำคัญอย่างยิ่งต่อการประสบความสำเร็จในชีวิตซึ่งจะต้องทักษะนะครับในความเข้าใจผู้อื่นหรือการที่จะทำให้ เข้าใจ เราด้วยนะครับ ทั้งสองฝ่ายมีความเข้าใจ อันดีต่อกัน และเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วผมไปเจอบทความไปเจอบทพูดของท่าน ชัชชาติผู้ว่ากทมใหม่ท่านพูดถึง empathy พูดถึง compassion อันนี้นะอันนี้พูดถึง kindness นะครับอันนี้จำเป็นสำหรับในโลกยุคใหม่นะครับ การที่จะทำให้เราและคนอื่นมีความเข้าใจกันและกันเนี่ยต้องเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกันที่จะต้องมีทักษะในการสื่อสารนะครับรู้จักใช้สื่อนะครับอย่างเหมาะสมคนไทยควรจะรู้เพื่อความอยู่รอดและความสำเร็จในชีวิต สิ่งที่สองนี่คือเรื่องของ New Media นะครับ New Media ผมก็เพิ่งได้ยินมาจากบทความของท่านเนี่ยครับ ซึ่งท่านเน้นคือผมก็ได้ยินมา เยอะแล้วแต่ว่าไม่ได้เอามาเน้นในเรื่องของ New Normal แล้วมา New Media ในเรื่องของ3 New ของยุคหลังโควิดเนี่ยอันนี้ก็เป็นความรู้ที่ ใหม่เหมือนกันนะครับ สื่อ เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารคือ สิ่งที่อยู่ระหว่างแหล่งกำเนิดของสารกับผู้รับสารเป็นสิ่งที่จะนำพาสารเนี่ยนะครับ จากแหล่งกำเนิดสารไปผู้รับสารเพื่อให้เกิดความ คือเพื่อให้เกิดผลของวัตถุประสงค์ของสารเนี่ยเป็นช่องทางการสื่อสารที่เนื้อหาของสื่อสารไปอยู่ในรูปข่าวข้อมูลบันเทิงโฆษณา ถูกนำไปสู่ ผู้รับสารในฐานะผู้บริโภค นะครับ อันนี้มันผมว่ามันรวดเร็วมากเลยนะเรื่องของสื่อเราเนี่ยผมเคยพูดในบทความแรกๆเรื่องของเรารับสารเนี่ย ทั้งวันเลยทั้งช่วง มันจะมีสารที่เกี่ยวกับโฆษณาบ้างเนื้อหาอะไรที่มันขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นหลักพันหลักหมื่นเลยนะครับ ถ้าทั้งวันเนี่ยทั้งเดือนเนี่ยมันเป็นหลักแสนเลยนะครับมัน ถาโถมเข้ามาในเรื่องของข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับ เราจะต้อง เรียกว่าจะต้องเลือกที่จะเสพนะครับแล้วต้องกรองนะครับอันนี้ผมไปฟังบทความแบบต้องกรองข่าวสารออกมาที่มันถาโถมเข้ามาเลยนะครับ รูปแบบของสื่อสารการสื่อเนี่ยนะครับมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาและการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีรูปแบบต่างๆในยุคต่างๆด้วยตั้งแต่ สื่อบุคคลเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปสู่สื่อสิ่งพิมพ์แล้วพัฒนาไปสู่จนเป็นรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยครับในลักษณะของสื่อวิทยุ นะครับ เดี๋ยวมาต่ออีกหน้าสื่อวิทยุ นะครับ อันนี้ผมดูจากเอกสารที่เป็นหนังสือออนไลน์นะครับ หนังสือออนไลน์เราก็ต้องกดคลิกดูบ้างนะครับ ทีนี้ผมจะไม่ค่อยอ่านแล้วก็บันทึกนะเพราะว่าบางทีทำคอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์เนี่ย มีหลายคอนเทนต์เราทำเนี่ยถ้าเรา มานั่งจดนั่งอะไรมันอาจจะช้าบางทีเพื่อความชำนาญแล้วก็ฝึกไปด้วยนะครับอาจจะต้องอ่าน ใน สื่อทางอิเล็กทรอนิกส์นี่ครับ อันนี้มาถึงเรื่องของ จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเกิดไอ อินเทอร์เน็ตนะครับขึ้นทำให้รูปแบบของสื่อเปลี่ยนพัฒนา เกิดเป็นสื่อใหม่ที่เรียกว่า New Media นะครับ New Media เนี่ยนะครับสามารถที่จะอำนวยประโยชน์ให้ผู้ส่งสารผู้รับสารทำการสื่อสารแบบ2ทาง ทั้งส่งสารและรับสารไปพร้อมกันผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีศักยภาพคือมีศักยภาพในการสื่อแบบผสม มันเป็นลักษณะของมัลติมีเดียครับอันนี้เราเคย ได้รู้มานะครับ ที่สามารถจะส่งสารได้หลายรูปแบบ นะครับ รวมทั้งข้อความภาพเสียงวิดีโอด้วยนะครับผมว่านะ เดี๋ยวเสริมไปหน่อยเพราะว่า เข้ามาสู่ในยุคโลกของ นิวมีเดียเนี่ย เราก็ต้องเท่าทันนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ใช้เนี่ย เรื่องของมีเดียเนี่ยเราดำเนินชีวิตลำบากเลยนะครับ คือในปัจจุบันเนี่ย สิ่งสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้สื่อนิวมีเดียนี้ขึ้นเป็นสิ่งที่มีเนื้อหาในโลกดิจิตอลได้แก่การปฏิวัติทางดิจิตอลเนี่ยทำให้สารทั้งที่เป็นข้อความเสียงรูปภาพกราฟิกนะครับกราฟิกเดี๋ยวนี้ก็ต้องทำเป็นด้วยวันนี้เวลาผมเขียนบทความไม่ได้บอกภาพกราฟิกด้วยนะครับ ไม่ได้เขียนบทความเดียวคือที่ผมพูดเรื่องบทความแต่ก่อนผมก็เขียนบทความให้บริษัทรับจ้างบ้างขายบ้างอะไรเงี้ยเป็นรายได้เสริมนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะสรุปผ่านไปบ้างนะครับ คือการมีเนื้อหาในรูปของรูปแบบดิจิตอลเนี่ยทำให้ ข้อจำกัดด้านเวลาหมดไปนะครับผู้บริโภคและผู้รับสารสามารถเลือกรับหรือส่งสารได้ตามเวลาที่ตนเองต้องการอันนี้เป็นความสะดวกของเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าขายการเรียนการสอนเนี่ย มันสามารถเรียนทบทวนได้ตลอดเลยนะครับ ท่านบอกว่าทั้งที่ไม่จำเป็นที่จะต้องดูเนื้อหาและสารตามเวลาที่กำหนดหรือจะดูเนื้อหาเมื่อใดก็ได้ตามที่ต้องการคือเวลาพักเที่ยงเวลาทำงานก็ไม่ดูก็ได้ผ่านเวลาพักเที่ยงเรานั่งทานอาหารเราก็เปิดดูไปด้วยทำงานไปด้วยได้หมดเลยครับ นอกจากนั้นเนี่ยเนื้อหาดิจิตอลยัง สามารถรับสารที่ทั่วโลกได้ในเวลาเดียวกัน แบบ เวลาจริงได้อย่างรวดเร็วนะครับ การนำสื่อใหม่มาใช้ นะครับจะทำให้สามารถเข้าถึงผู้รับสารได้มากขึ้นช่วยให้ผู้ส่งสารผู้รับสารสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารรูปแบบ ต่างๆได้อย่างกว้างขวางขึ้นสามารถได้ตอบและสื่อสารในเวลา จริงได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเวลานั่งรถไปด้วยถ้ามีคนขับรถนั่งแท็กซี่เราก็เวลานั่งรถไฟนั่งเครื่องบิน เราก็สามารถที่จะทำงานไปด้วยแต่ความสำคัญต้องไม่ไปรบกวนคนรอบข้างนะครับอันนี้คือมารยาทในการ ใช้สื่อนะครับ ต่อเลยครับเนื้อหาที่เป็นสื่อใหม่เนี่ยจะสร้างขึ้นจากผู้บริโภคคนใดก็ได้ ผู้บริโภคก็ทำได้อย่างเราเป็นทั้งผู้บริโภคของผมเนี่ยเป็นทั้งผู้บริโภคแล้วก็ ผู้ที่ทำสื่อไปด้วยนะครับ และสามารถที่จะสร้างจากผู้บริโภคต่อผู้บริโภคเป็นแบบปากต่อปากบน สื่อออนไลน์ที่ แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วไม่อาจควบคุมการแพร่ของสื่อแบบดั้งเดิมในอดีต นะครับ ข้อดีของสื่อใหม่นะครับมีหลายประการที่เด่นชัดคือสามารถส่งสารเพื่อประชาสัมพันธ์และแจ้งต่อกลุ่มผู้รับสารที่เป็นเป้าหมายได้จำนวนมากหลายกลุ่มพร้อมกัน ในเวลาเดียวกัน พร้อมกันทั้งประเทศทั่วโลกนะครับและสามารถ ได้ตอบแบบ2ทางได้ด้วยนะครับนอกจากนั้นยังสามารถเปิดประเด็นหรือหัวข้อที่น่าสนใจให้ทุกคน ที่มีความสนใจในประเด็นนั้นเนี่ยและมีความรู้และประสบการณ์ได้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น อย่างมากมาย ในภาษาของโซเชียลเขาเรียกทำให้เกิด traffic เลยครับยิ่งคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันก็ จะทำให้ข้อมูลเหล่านั้นมันเด้งกระจายไป นะครับ ไปทุกสื่อนะครับ ในสื่อของอย่างเช่นของ Facebook เนี่ยนะครับ Facebook พอเราคอมเมนต์มันก็จะเด้งขึ้น ไป นั่นคือแต่ในอนาคตมันจะเป็นยังไงเพราะว่าเรื่องของการแข่งขันของสื่อนะครับมันมีเรื่องของการตลาดเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ย อันนี้คอนเทนต์เราต้อง เป็นคอนเทนต์ที่ มีคุณภาพนะครับ สื่อใหม่ที่จะช่วยให้ประชาชนสามารถส่งสารและสารได้อย่างสะดวกรวดเร็วและสามารถเข้าถึงเนื้อหาได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านอุปกรณ์ หลายรูปแบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการส่งสารในรูป ของเสียงนะครับ ในเรื่องของภาพผ่านอินเทอร์เน็ต นะครับและในที่เขาเรียกว่า OTT หรือ Over the Top เนี่ยนะครับ ต่อมาในเรื่องของความก้าวหน้าของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเทคโนโลยีดิจิตอลอินเทอร์เน็ตและสมาร์ทโฟนที่ทำให้การ สื่อสารแบบดั้งเดิมกับการสื่อสารในอุปกรณ์เพียงอันเดียวหรือสามารถนำพกพาติดตัวไปได้สะดวกทำได้ง่ายต่อการรับและส่งสารรวมทั้งง่ายต่อการที่จะถึงข้อมูลข่าวสารส่งผลกระทบต่อ ทำให้ประชาชนมี ซึ่งเป็นผู้บริโภคเนี่ยครับสื่อใหม่เนี่ยนะครับ ต้องปรับตัวและ พฤติกรรมที่ก่อให้เกิดทั้งผลดีและผลเสียตามมานะครับ นะบอกว่าโปรดติดตามตอนต่อไปอันนี้ก็จบของตอนที่3นะครับ ขอให้ติดตามนะครับ จะมีตอนที่4ตอนที่5และจะเป็นเรื่องของผู้นำในโลกของดิจิทัลที่ท่านก็เขียนบทความนะครับแล้วก็จะมีบทความอีกหลายบทความที่ผมไปนำผู้บัญชาที่ผมเคยผ่านเนี่ยที่จะ บริษัทที่ผมไปทำเอกชนนี่ก็จะมีคนเก่งๆเยอะที่เกี่ยวกับ กระทรวงเกษตร นะครับพวกนี้จะจบเกษตร จบมหาวิทยาลัยเกษตรจบธรณี จบด้าน ปฐพีวิทยาอะไรไงเนี่ยผมนะตอนนั้นผมไปเข้าประชุมไปเข้าอะไรกับท่านอยู่เรื่อยก็จะมีระดับด็อกเตอร์ที่เกี่ยวกับมีความรู้เรื่องข้าวเรื่องดินเรื่องปุ๋ยเรื่องเคมีเยอะแยะหมดเลยครับ ผมส่วนใหญ่ไปที่กรมวิชาการเกษตรนะก็จะมีประชุมบางทีเขาก็ไปประชุมที่โรงแรมมารวยบางทีก็โรงแรม รามาการ์เด้นนะครับเนี่ย ไปประชุมแล้วได้ความรู้มาเยอะตอนนั้นก็เก็บเอกสารไว้เยอะนี่ติดต่อมาทำคอนเทนต์ที่เป็นความรู้ในเรื่องของเกษตรนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ